แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะทะลุแล้วนะ อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่ใกล้เคียงกับระยองเลย แต่ที่นี่ถือว่าสวยมาก วันนี้ได้เห็นแบบว่าน้ำมันลงอ่ะแล้วได้เห็นเกาะแบบว่าลึกเข้าไปเยอะมาก อันนี้คือเกาะทะลุค่ะ ทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่หาดสนนะ เรากำลังจะไปที่เกาะทะลุ ซึ่งเราก็ไม่เคยไปแต่มีคนบอกว่าที่นี่สวยมาก แล้วตอนที่เราจะไปนี่ก็คือประมาณ2 โมงเย็นเนาะ2 โมงเย็นก็จะแบบว่าเห็น ทะเลน่าจะสวยแล้วก็มีปลาเยอะด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเกาะทะลุที่ประจวบจะมีความสวยงามไงแต่ตอนนี้เราก็คือรอขึ้นรถไปลงเรือ
เดี๋ยว เราก็ไปดูกันว่าน้ำมันจะใสไหม
ใช่แล้วก็เตรียมพร้อม
จะเห็นปลาไหมนะ
แล้วเราก็มากัน11 คนนะคะ ทุกคนก็คือครอบครัวเรา
เฉพาะครอบครัวเฉพาะครอบครัว
เฉพาะครอบครัวเรากำลังจะไป ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือนะฮะตอนนี้ก็เดินทางด้วยรถก่อนนะครับเหมาลำประมาณ
นะเป็นแบบว่า private
40,000 กว่าบาท
เวอร์40,000 กว่าบาทนี่เรือยอช
ไป
ไป ขึ้น เราก็กำลังไปที่เรือ
อุปกรณ์พร้อม
พร้อมแล้ว
อุปกรณ์พร้อมเลย
ไปเรือไหนวะ เรือไหนอะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ลำนี้เหรอ ได้ ป้า
ไป
ไม่เนี่ยเกาะทะลุอยู่นี่ เกาะทะลุอยู่นี่เนี่ย ของเราเป็นเรือ private นะคะ private ก็จะประมาณนี้ โอ้โหลำใหญ่อยู่นะเนี่ย ไปลงพ่อลงไปเลย
ไป
ลงไปเลย ไปเรียวไป นี่ เขาโบกมือโบกมือ
นี่โฟโต้เขาบอกโฟโต้หน่อย
ไปไปไปพ่อลงไปเลย พ่อลงได้ป่ะ ลำใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ไม่อึดอัดเนอะตอนแรกเราคิดว่าลำแบบลำ
ไม่อ่าน ไปครับขึ้น
หา ไม่ตอนหนูไปมันลำนิดเดียว ลำใหญ่มาก อันนี้เข้าให้ด้วยจ้า เรากินเรา
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ไปกินกันเยอะนะ
ได้นั่งเลย แม่โยหิวไหมเขาบอกอะไรนะ นั่งเลย อ่ะนั่งใครนั่งมันเลยไป เอาโฟมากินก่อนได้ปะ
มาเดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะทุกคน น้ำแข็งในถัง
แล้วเดี๋ยวไปรอที่หลังเรือข้างหน้าก็มีเหรอ ไปข้างหลังดีกว่าบันไดดีมากกว่า
นั่งไหนก็ได้ นะครับตอนนี้เราก็จะพาสมาชิกนะครับไปดำน้ำ นะครับ ครอบครัวตัวดำ กำลังง่วนเลยน้องโยเรา
โอ้ยตอนนี้เราก็กำลังจะไปกลางทะเลนะ เรือคือดีมากอ่ะบอกเลยเนาะเนี่ยทั้งลำนี้เป็นของเราหมดเลย
อันนี้คือบรรยากาศภายในเรือนะทุกคนแล้วก็รอบๆที่เรากำลังจะไปเกาะทะลุกันนะ
น้ำสวยอยู่นะ น้ำดีได้อยู่ได้อยู่นึกว่าจะเป็นเรือลำเล็กเนาะแต่ก็เป็นลำใหญ่อยู่เหมา
โอเค เดี๋ยวถึงที่หมายแล้วจะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศการดำน้ำแล้วก็ฝูงปลาให้ดูว่าน้ำใสไหมที่เกาะทะลุนะทุกคนนะ
เดี๋ยวไปดู ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะทะลุแล้วนะอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่ใกล้เคียงกับระยองเลย แต่ที่นี่ถือว่าสวยมาก วันนี้ได้เห็นแบบว่าน้ำมันลงอ่ะแล้วได้เห็นเกาะแบบว่าลึกเข้าไปเยอะมาก อันนี้คือเกาะทะลุค่ะ สวยจังเลยอ่ะ
นะสวยนะสวย
สวยมากเลยแต่เขาไม่ให้เข้าไปเพราะเรือไม่สามารถเข้าไปถึงตรงนั้นได้ ก็จะให้ถ่ายรูปบริเวณรอบๆเนี่ยแหละก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่ามันสวยมากเลย ถ้าใครยังไม่เคยมาที่นี่ก็มาได้เลยนะรับรอง แต่จะบอกว่ามาช่วงประมาณ2 โมงเย็นอะเหมาเรือมาเลยอะคือเป็น private มากไม่มีใครไม่มีแบบว่าเนาะไม่มีใครมาขวางทาง ที่เราจะถ่ายรูปภาพนี้เลยอะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเล่นดำน้ำใกล้ๆเกาะกัน ว้ายสวยมาก สวยสวยสวย โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันเนาะพามาให้ดูว่าอันนี้เกาะทะลุจังหวัดประจวบก็คือเป็นแบบนี้เลยค่ะ สมการรอคอยของเรานะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะไปดำน้ำแล้ว
ถึงจุดดำน้ำแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยมีปลาอยู่นะเมื่อกี้เห็นนะแต่ต้องไปตรงนู้นหน่อยตรงนู้นก็จะปะการัง
ตรงนู้นก็จะเป็นจุดดำน้ำของเรานะจุดดำน้ำใช่
สวย แต่เมื่อกี้เห็นปลาอยู่นะหลายตัวอยู่อันนี้ลุงลงได้เลยป่ะคะ
ลงได้เลยครับตรงนั้น
อ๋อลงไปอ่ะลงไปเลย
ลงได้เลย
ไป ลงกันได้ไหม ไปเลย
มันหายใจ
เอาปิดจมูกไว้เลย
ฮะ
รัดข้างหลังนั่นนะเนี่ยดึงตรงนี้ไง
ง้าง ไม่งั้นมันจะไม่นี่
ดึงข้างๆอ่ะถอดมาดึงก่อน
อันนี้
ไปรัดหูสิลูก
บรรดาเด็กๆก็จะงงนิดนึงนะเพราะไม่เคยมา
เนี่ยเวลาเนี่ยมันทำงาน มันจับยางไหม
มันก็จะแบบอาจจะงงงวยนิดนึงว่าใส่ยังไงเดี๋ยวขอดูแลน้องๆกัน โลก เนี่ย รัดยังตรงเนี้ย
เวลาไม่ใช้อ่ะ ขึ้นมาปล่อยปุ๊บแล้วก็ เราแค่พอสะดวกแค่นั้น
แต่อย่าให้ อุ้ยไกลมาก
ต้องไป ขึ้นดิ เออ
นี่กำลัง train ใส่หน้ากากใส่ snorkel นะครับ train อยู่
แว่นไม่ต้องเอาไปใช้ นะไอเวียไม่ลงเหรอ
นี่ลีโอนะอันนี้ลีโออันนี้แม่ลีโอนะอันนี้แม่ลีโอนะ โอเคเดี๋ยวปล่อยให้สาวๆเด็กๆดำน้ำกัน
คนหนุ่มไม่คนหนุ่มไว้ลงทีหลัง
ตายแน่ หายแล้วปาก
หลังจากเหนื่อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปอีกจุดหนึ่ง
เดี๋ยวเราไม่จมเลยแม่ แรกกลัวจม อันนี้ไม่กลัวแล้วลอย
ขึ้นแล้วหนึ่งขึ้นแล้วหนึ่ง
ใช่เรือเต็มเลย ใช่พี่เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะครับตอนนี้ทุกคนขึ้นมาแล้วหลังจากได้ดูน้ำไปดำน้ำดูปะการังนะครับ มีปลาการ์ตูนเจอปลาการ์ตูนกันไหม
ไม่เจอ เจอแต่หอยเม่นเนี่ยเต็มเลยท็อปเห็นยัง เนี่ยก็ถอดแว่นออกเลย โอ๊ย จะบอกว่าสวยมาก โอ้ยปะการังกระทบแสงแดดอ่ะโอ้โหโคตรสวยอ่ะ สวย ปะการังสวยเยอะมากโอ้วันนี้ถือว่าแบบสวยมากเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่อะไรที่เราจะได้เห็นปะการังชัดๆ
สวยมาก
ว้าย สวัสดีจ้า
ไป
ถือว่าโอเคค่ะ
ไปเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่ง
ไม่งอแงแล้วไม่งอแงแล้ว
พ่อมันสวยมาก
นั่นแหละปลา
เป็นไง สะใจไหม
พี่เดี๋ยวพาไปไหน
หมดแรง เอาเลย หอยเม่นเยอะเลยอ่ะ
ไม่เห็น
พี่ก็ว่ายมาทางนี้เดี๋ยวพี่ว่ายมาทางนั้นแหละ เหลือตัวเดียวนั่นแหละ ตัวอื่นมันขึ้นมาหมดเลยเหลือตัวเดียวน่ะ พี่กวักทางนี้มันก็ถอยหลัง แอบนี่
อะไรอ่ะ
ฝูงเล็กแหละระวังระวังระวัง อย่าเบ็ดชิ้นเอา นี่เขาเรียกเบ็ดนรกแล้วเนี่ย
โอ้
ปล่อย ได้
ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอีกหนึ่งเกาะนะคะ เกาะที่เป็นน้ำทะเลสองสีสวยมาก อันนี้เป็นเกาะล้างนะ ทุกคนแล้วหลังจากที่เราไปดำน้ำเกาะทะลุมานะ เราก็มานั่งที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งเนาะมันอยู่ใกล้กับที่พักเรามากเลยอะเราก็แบบร้านนี้ดูน่ารักน่ารักมากเลยอะ
หลังจากเล่นน้ำแล้วอ่ะสนุกไหม
สนุกมากเกาะสวยมากบอกเลยเนาะแล้วก็มีแบบปะการังเห็นแบบเห็นชัดมากอะวันนี้ถือว่าน้ำไม่ขุ่นน้ำใส
อืม เนาะ
เห็นปลาหลากหลายชนิดเลย
ใสเห็นปลาเห็นปะการังเห็นหอยเม่นตัวใหญ่ๆดำลงไปก็น่ากลัวอยู่นะแต่พอสักพักแล้วก็แบบ
เห็นหอยเม่น ใช่
ไม่ละเริ่มไม่น่ากลัวละ
ก็โอเคนะก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากแล้วก็
อืม
เรื่องของเรื่องอ่ะเราชอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือเราไปลงเรือบ่าย 2นะซึ่งมันก็ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วไงเป็นรอบสุดท้ายของเรา
นักท่องเที่ยวก็ไม่มีแล้วใช่
ก็ดี
ก็เราก็เล่นได้เต็มที่ไม่ต้องไปแย่งกับใครเขา
เออ ไปมากแล้วก็มีอีกที่หนึ่งเนาะอีกที่หนึ่งก็คือ เป็นน้ำสามสีนะน้ำทะเลสามสีก็คือสีฟ้าสีฟ้าครามแล้วก็สีดำ
อืม ในจุดตรงนี้เราสามารถที่จะลงจากเรือแล้วก็ว่ายขึ้นไปบนฝั่งไม่ใช่บนฝั่งหรอกคือตรงที่มันเป็นทรายขาวๆ
เออ ทรายขาวแล้วก็น้ำใส
อ่ะสามารถยืนได้เล่นได้น้ำเย็นด้วยนะน้ำเย็นด้วยอืม
ใสสวยแหละน้ำเย็นใช่แล้วก็แต่ไอ้ที่เกาะที่เราไปเนี่ยก็คือมันจะต้องแบบว่า ใส่หน้ากากกันน้ำลงไปด้วยเพราะว่าเราจะได้เห็นว่า คือหอยเม่นนะมันอยู่ใกล้กับปะการังแล้วมันใกล้กับเท้าเรามาก
ใช่ เราจะได้เลี่ยงได้ไม่โดนมันไง
เออ ใช่ก็ถือว่าทริปนี้ทริปดำน้ำของเรานะ3 วัน 2 คืนถือว่า สวยมากอ่ะคือโอเคที่นี่ชอบเลยอาจจะมีซ้ำมาอีกครั้งหนึ่ง
นะ
คิดว่าก็สวยอะแต่อาจจะเดินทางไกลนิดนึงตั้ง6 ชั่วโมง
มาแล
โอ้
้วนี่ใหญ่ไหมคนดูใหญ่ไหม ใหญ่
เขาเรียกว่าสายไหม
ใช้ไวเหรอ
สายไหม
อืม
สายไหม
เล่นหวานตอนคืนนะทุกคน
อันนี้เป็นช็อกโกแลต เฮ้ยดีดีดีมากเลย
แล้วนี่ฮันนี่โทส
ดีสวยจังเลย ไม่หวานมากเว้ยถือว่าโอเคโอเคก็ได้อยู่ ก็เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะ
ไปกินก่อนครับ
โอเค โอ้แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่ประจวบนะ ก็อยากจะบอกว่าทริปนี้เราไปดำน้ำดูปะการังมาเนาะก็ทะเลที่นี่สวยมากนะ ของเกาะทะลุอ่ะบรรยากาศดีแล้วก็สวย แต่ก็แอบร้อนนิดนึงนะแล้วเรามาในช่วงหน้าร้อนอ่ะเนาะ ก็
แต่น้ำใสนะเห็นตัวปลาเห็นปะการัง
น้ำใสมาก
แต่ถ้าเราไปตรงเกาะปุ๊บมันก็จะแบบน้ำใสแล้วก็เย็นด้วย
ใช่ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะก็ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามา มากแล้วก็แต่อาจจะแบบว่าเดินทางไกลนิดนึงแต่ก็คุ้มค่านะคุ้มค่าที่มา
ก็ไปก็ประมาณกลับมาประมาณ6 ชั่วโมงกลับประมาณ6 ชั่วโมงประมาณนี้
ใช่ถ้าเกิดว่ารถไม่ติดหรืออะไรอย่างนี้ก็
อ่าฮะมาเรื่อยๆตรงยิงตรงตลอดเลย
คลิปนี้ประทับใจนะประทับใจแล้วก็เราก็พักอยู่ที่หาดสนรีสอร์ทใช่ปะแล้วเราก็อีกนิดนึงเราก็ไปดำน้ำดูปะการังถ้าเกิดว่าใครไม่มีที่ไปก็แนะนำที่นี่เลยเกาะทะลุประจวบคีรีขันธ์แล้วเราก็มาถึงแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะบ๊ายบาย